ครูรินสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ครูรินพามาชมซิ่นเก้าลายที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งผืนนะคะ ครูอยากให้เห็นเลยว่าก่อนที่จะมาเป็นผ้าซิ่นจากจังหวัดสุโขทัยที่มีความงามนั้นนะคะ ก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดเป็นตัวซิ่นนะคะ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ที่เรียกว่าสามคนทอหนึ่งคนเย็บมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวแนะนำทีละแบบเลยนะคะ อันนี้ค่ะเราเรียกว่าบริเวณเชิงนะคะ อันนี้เราเรียกว่าหัวซิ่นค่ะ ก็จะเป็นผ้าสีพื้นแบบนี้นะคะ หัวซิ่นนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็ทออีกหนึ่งคนก็เรียกว่าบริเวณตัวซิ่นแบบนี้เรียกซิ่นตะล้อ มีการจกหัวท้ายแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะตัดมาจากกี่แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวทีละส่วนเนาะ ค่อยๆอธิบายกันไป อันนี้นะคะเป็นซิ่นเก้าลายนะคะ ทอจากไหมจุนนะคะ ซึ่งเป็นไหมแท้คุณภาพส่งออกอะค่ะ เก้าลายมีลายอะไรบ้าง อันนี้เป็นลักษณะการทอแบบดั้งเดิมคือทอทีละแถบนะคะ ลายที่หนึ่ง สี่ดอกนี้นะคะ เรียกว่าลายสิบสองหน่วยตัด คำว่าสิบสองก็คือหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ สามหน่วยหรือสามขอ สี่ด้านก็เป็นสิบสอง สิบสองขอหรือสิบสองหน่วยตัดค่ะ มาดูลายที่สองค่ะ อันนี้ค่ะเป็นลายสองท้องนะคะ เป็นลายสองท้องนะคะ สองท้องยังไงก็มีนกแล้วก็มีนกซ่อนอยู่อีกหนึ่งตัวข้างใน การซ่อนนกสองชั้นเขาจึงเรียกว่าลายสองท้องนะคะ เรียกตามใจกลางของผ้านะคะ อันนี้เรียกว่าลาย ลายที่สามแล้วนะคะ เรียกว่าลายมนสิบหก เห็นไหมคะ มนมนกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ ดอกมนมนกลมๆอย่างเงี้ยคือมน มีขอทั้งหมดสิบหกขอ สังเกตดูว่าสีเหลืองกับสีเขียวด้านละสี่ขอ สี่คูณสี่ก็เป็นสิบหกขอ อันนี้เรียกมนสิบหกนะคะ จากนั้นก็เป็นลายน้ำอ่างนะคะ นี่คือลายน้ำอ่าง จะต่างจากลายสองท้องก็คือบริเวณนกอะค่ะ ไม่เหมือนกัน บริเวณใจกลางดอกไม่เหมือนกัน เดี๋ยวครูรินเอามาให้ชม อ่า เนี่ยค่ะ เอามาเปรียบเทียบกันแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูนะคะ นี่ลายสองท้อง นี่ลายน้ำอ่างนะคะ ลายสองท้องก็จะเป็น อ่า เห็นไหมคะ มีนกสองชั้น น้ำอ่างก็จะเป็นนกแค่สองตัว สองท้องจะเป็นนกสี่ตัว นี่คือทั้งหมดนะคะ ลายใหญ่ๆหลักๆที่ครูรินอธิบายคือลายที่หนึ่งนะคะ ทบทวนนะคะ สิบสองหน่วยตัดนะคะ สองท้องนะคะ มนสิบหกนะคะ แล้วก็น้ำอ่างสี่ลายแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูลายตระกูลลายเล็กกันค่ะ ในเก้าลายโบราณมีลายอะไรบ้างนะคะ อันนี้เรียกลาย อ่า เรียกลายแปดขอนะคะ ทำไมเรียกแปดขอก็อย่างละสองขอ สี่ด้านก็เป็นแปดขอนะคะ เล็กลงมาอีกหน่อยเป็นลายเล็กน่ารักนะคะ ตระกูลน่ารักก็สี่ขอเห็นไหมคะ ลายที่ห้าแล้วก็ลายที่หกนะคะ ลายที่เจ็ดค่ะ เป็นลายตระกูลเครือค่ะ อันนี้นะคะเป็นลายตระกูลเครือ อันนี้เป็นเครือกลางนะคะ ลายเครือกลางนะคะ แล้วก็ตามด้วยลายเครือใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเครือใหญ่นะคะ แล้วก็ลายเครือน้อยค่ะ ลายเครือน้อย ลายเครือใหญ่ แล้วก็ลายเครือกลางนะคะ นี่คือบริเวณเชิงครบทั้งเก้าลายโบราณของบ้านหาดเสี้ยวเก็บไว้ในผืนเดียวกันเลยนะคะ และนี่ก็คือองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบของซิ่นเป็นนกคุ้ม คุ้มลูก คุ้มเต้า คุ้มเหย้า คุ้มเรือน คุ้มพี่ คุ้มน้อง คุ้มสามีภรรยา นกคาบหมายถึงความสมัครสมานสามัคคีค่ะ ดอกหมี่ ฟันปลาเครือขอนะคะ อันนี้ครบเลยค่ะ ครบองค์ประกอบเลยนะคะ แล้วก็มาจบที่สร้อยสานะคะ ซึ่งฝีมือดีมากค่ะ งานทำไมครูรินบุกาวดูข้างในนะคะ เนื่องจากเป็นงานทำมือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ได้อย่างยังเป็นแบบนี้อยู่เลย ซึ่งเราต้องเอาไปผ่านขั้นตอนการเย็บการทำอีกครั้งหนึ่ง นี่คืองานข้างในค่ะ เป็นงานจกหรืองานปักมือนั่นเอง นี่คือองค์ประกอบที่หนึ่งของตัวซิ่นคือบริเวณเชิงข้างล่างสุดค่ะ มาดูองค์ประกอบที่สองค่ะ องค์ประกอบที่สองก็จะเป็นตัวซิ่นนะคะ ซึ่งตัวซิ่นก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามลักษณะของการทอ อันนี้ริ้วลายเล็กๆแบบนี้เรียกซิ่นตาล้อจกหัวท้ายนะคะ บริเวณนี้ค่ะเป็นการจกนะคะ ด้วยไหมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นจกไหมด้วยนะคะ อันนี้สีสีจริงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นจกไหมลายดอกไม้แบบนี้เลย คนทอก็ทอไปจกไปอะค่ะ จนเสร็จขั้นตอนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยริ้วลายเล็กๆเราก็ต้องเวลาเราเลือกเราก็ต้องเลือกให้ให้เข้ากันกับบริเวณเชิงแบบนี้ ผ้าจึงจะดูแบบว่ามีการคุมโทนเห็นไหมคะ เราก็เลือกช่างที่สองมาให้เข้ากับเชิงของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลายดอกไม้ซึ่งหาได้ไม่ค่อยง่ายเลยนะคะ หาได้ไม่ง่ายเลยก็ก็เป็นสีออกชมพูกะปิเหมือนกับเชิง อ่ะ ได้ชิ้นที่สองมาแล้วนะคะ ได้ชิ้นหนึ่งชิ้นสอง เราก็ต้องมาหาชิ้นที่สามที่เป็นหัวซิ่น แล้วมันก็ต้องสีที่ได้ก็คือจะต้องเป็นสีที่เข้ากันกับเข้ากันกับอ่าตัวซิ่นแล้วก็เชิงของเราจึงจะได้ซิ่นหนึ่งผืนอย่างนี้นะคะ จึงเรียกว่าซิ่นสามคนทอหนึ่งคนเย็บ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวครูรินจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งว่าเก้าลายผืนนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะสวยงามมากน้อยขนาดไหน ฝากติดตามชมทางหลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าช่อง Facebook นะคะ ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินค่ะ หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ การันตีว่างานทุกผืนครูรินคัดสรรอย่างดีที่สุดสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ